ฮัลโหล สวัสดีค่ะสแตมนะคะ เจอกันอีกแล้วเรารู้สึกว่าเราจะไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ กลับมาครั้งนี้นะ ก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันนะคะ คือตามเป็นคนกินเก่งมาก ถ้าเกิดใครติดตามตามก็จะรู้ว่าแบบตามกินทั้งตอนกลางคืน คือกินบ่อยมาก กินเก่งมาก แล้วกินขนม กินของมันอะไรอย่างเงี้ย แต่คือไม่อ้วนเลยเนี่ย ทำไมหรอ เพราะว่าจะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ดีมากขอบอกเป็นตัวช่วย นี่เลย The Secret Plus นะคะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือกระปุกนะคะ อันนี้คือกล่อง รู้เปล่าว่าทำไมแตมถึงเลือกกินตัวนี้ เพราะว่าอันนี้เลย พี่วุ้นเส้น คือจะบอกว่าพี่วุ้นเส้นหุ่นดีมาก แล้วสวยมาก เซ็กซี่สุดๆ ก็เลยไปลองซื้อมาทานนะคะ จะบอกว่าทานหมดไปแล้วกระปุกนึง อันนี้กระปุกที่2นะ นี่เดี๋ยวจะมาเปิดดูให้ดูกัน จะบอกว่ากินง่ายมากสำหรับคนที่แบบว่ากิน ยา ยากๆนะคะ คือจะเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะ คืออย่างแตมเนี้ยตื่นนอนมาแตมก็จะกินเลย2เม็ด นะ ตอนเช้าก็กินเลย จะบอกว่าของเขาดีมากเลยนะคะ คือกินแล้วแบบเนี้ยเราไม่กลับไปอ้วนอีกเลยนะ แต่เราต้องออกกำลังกายด้วยนะรู้เปล่า แล้วที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าปลอดภัยแน่นอนนะ ยังไงก็ไปหาซื้อทานกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะ นี่น้ำตาเป็น ไปละ บ๊ายบาย
อาบไว